สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ สี่ เมษายน โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์เด็ดเที่ยงนี้ขอเสนอหาได้ยังไงผีสนใจบาสแบ็กซ้ายของทางนิชนะ โดยสื่ออังกฤษรายงานข่าวเลยนะว่าแมนยูนะฮะให้ความสนใจของเมลฟินบาสแบ็กซ้ายของทางด้านของนิช โดยบาสเนี่ยย้ายจากทางด้านของโอลิมปิกลียงไปเล่นกับทางด้านของนิชเมื่อกลางปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยผลงานซีซั่นนี้ลงเล่นในสนามไปทั้งหมด ยี่สิบแปด เกม จากทุกรายการทำได้ สอง แอสซิสต์แม้ที่ผ่านมานิชเองก็พยายามจะเติมแบ็กซ้ายอย่างต่อเนื่องด้วยนะฮะ ทั้งการดึงโจไบรอันเข้าทีมเมื่อช่วงซีซั่นก่อนก่อนหน้านี้ รวมถึงการคว้าตัวโรแมงเปโรชมาใช้งาน แต่ว่ากลายเป็นบราสที่สร้างผลงานการเล่นที่ดียึดตัวจริงอยู่เสมอในครั้งนี้ ล่าสุดมีการรายงานจากทางด้านของ Evening Standard ระบุว่าผู้ถือหุ้นรายใหม่ของปีศาจแดงให้ความสนใจในตัวของบาชและก็พร้อมจะกระชากตัวไปเล่นในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดผ่านเส้นทาง อี ดี ออส ในครั้งนี้ โดยเป็นที่ทราบกันดีนะว่าทางด้านของเซอร์จิม แรดคลิฟคือเจ้าของสโมสรนิชและก็มีหุ้นในทีมแมนยูแถมที่ผ่านมาก็ถูกโยงให้กับความสนใจของชองแครโตดิโบในครั้งนี้เป็นอย่างมากส่วนกรณีของทางด้านของบาสเนี่ยเป็นรายล่าสุดนะฮะที่ถูกโยงเข้าหาผีแดงหลังจากที่ทีมงานบอร์ดบริหารชุดใหม่ประทับใจในการเล่นของแบ็คฝรั่งเศสรายนี้ โดยเฉพาะการเติมเกมบุกที่ดุดันของเขาในครั้งนี้นั่นเองนะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ จูเว่พร้อมที่จะยกกระชากกรินวูชในครั้งนี้นะ โดยจูเวนตุสพร้อมที่จะยกระดับความสนใจเบสันกรินวูชตามการรายงานจากทางด้านของสื่ออิตาลีโดยก่อนหน้านี้ทางด้านสื่อทั้งในและก็นอกอังกฤษนะฮะระบุเลยนะว่าม้าลายจูเวนตุสเนี่ยให้ความสนใจในกองหน้าในวัย ยี่สิบสอง ปีรายนี้หลังจากที่ทางด้านของเมสันกรีนวูดสร้างผลงานส่วนตัวที่ดีในการลงสนามให้กับทางด้านของเคตาเฟ่บนเวทีลาลิกาสเปนนะล่าสุดนั้นทางด้านของการโชแมคคาโต้ก็ได้เปิดเผยนะว่าที่สำนักงานใหญ่เบียงโคเดรี่นั้นได้มีการยกเรื่องของหัวหอกชาวอังกฤษมาพูดคุยอย่างต่อเนื่องและตอนนี้ก็มีแนวโน้มจะยกระดับความสนใจเพิ่มมากยิ่งขึ้นทางด้านของแมนเชสเตอร์เด็ดต้นสังกัดที่แท้จริงก็ยังไม่ได้ตัดสินใจอนาคตของเจ้าหนูกรีนวูดอย่างชัดเจนนักโดยสื่อทำได้เพียงแค่คาดเดาทั้งการเปิดโอกาสและก็การแยกทางแบบถาวรในตลาดซื้อขายรอบต่อไปเท่านั้นฝั่งจูเวนตุสเองนั้นอาจจะใช้บราแมนนะฮะมาเป็นแต้มต่อในการเจรจาเพราะที่ผ่านมามีการรายงานต่อเนื่องถึงความสนใจของกองหลังบราซิลจากด้านของปีศาจแดงซึ่งอยากจะคว้าไปเล่นที่โอลด์แทฟฟอร์ดในครั้งนี้นอกจากนั้นก็มีการรายงานเปิดเผยมาด้วยนะว่าผีแดงอาจจะใส่กรีนวูดเข้ามาเป็นเงื่อนไขในการขอซื้อตัวเบรลแมร์เพราะว่าไม่ต้องการจะจ่ายเงินก้อนโตในครั้งนี้นั่นเองนะหาถ้าผมเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ ราฟาเอล วาราน คุมหลังต่อ กาเซเมโร่คือตัวจริง ไลน์อัพแมนยูในเกมบู๊กับทางด้านของเชลซีนะ โดยการนี้ทางด้านของหลังกลับมาโชว์ฟอร์มได้อย่างน่ารันทดนะฮะ ในเกมที่เสมอกับทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดไปหนึ่งต่อหนึ่งในสนาม จี เทค Community Stadium แมนยูก็จะต้องเจองานหนักในการบุกไปเยือนเชลซีทางศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในวันพฤหัสบดีที่ สี่ เมษายน ซึ่งเปรียบเสมือนอมวยถูกคู่อย่างยิ่ง เนื่องจากว่าทั้งสองสโมสรมีฟอร์มที่ยากแก่การคาดเดาไม่แพ้กัน แถมมีปัญหานักเตะล้มเจ็บหลายรายเช่นเดียวกันอีกต่างหากโดยจากสถานการณ์ล่าสุดทางด้านของอีริกเชนฮากกุนซือผีแดงเองต้องหัวหมุนอีกหนึ่งรอบ เมื่อมีการยืนยันได้ว่าสองกองหลัง วิกเตอร์ ลินเดเลิฟ กับทางด้านของริซันโด มาร์ติเนส มีปัญหาการบาดเจ็บและต้องพักฟื้นราวหนึ่งเดือนทั้งคู่นะฮะ โดยเฉพาะรายหลังเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่น่าช็อกไม่ใช่น้อย เนื่องจากว่าเซนเตอร์ฮาฟทีมชาติอาร์เจนตินาเพิ่งจะหายเจ็บกลับมาลงสนามได้หมาดๆนะจะอย่างไรก็ตามแต่ปีศาจแดงยังมีทางด้านของแฮร์รี่แม็กไกวร์กับทางด้านของจอห์นนี่อีแวนที่พร้อมจะลงเล่นในเกมเยือนสิงห์บลูที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ ตามที่กุนซือดัชระบุไว้โดยคาดการณ์กันว่า โฉมหน้าไลน์อัพของทางด้านเรดเดวิลน่าจะเป็นดังต่อไปนี้เริ่มไปที่ผู้รักษาประตูก็จะเป็นทางด้านขององเดรโอนาน่าในเกมเช้ากับทางเดบีโอนาน่านั้นคือนักเตะปีศาจแดงที่มีฟอร์มที่น่าพึงพอใจมากที่สุดนะฮะเนื่องจากว่าเขาช่วยให้ทีมนั้นรอดพ้นจากการเสียประตูได้หลายต่อหลายครั้งก่อนที่ทางด้านของเมสันเมาส์ตัวสำรองจะยิงประตูให้กับทางทีมออกนำไปได้แต่ก็ไม่ดีพอที่จะทำให้ทีมจากทางด้านของโอลด์แทฟฟอร์ดคว้าสามแต้มกลับมาในครั้งนี้ถึงตอนนี้นายทวารทีมชาติแคเมรูนที่ถูกดึงมาเฝ้าเสาแทนที่ดาบิด เด เคอาจึงได้รับความนิยมชมชอบจากทางด้านของสาวกเรดอาร์มี่มากยิ่งขึ้นก็ตามโดยเฉพาะในเกมล่าสุดที่ทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดได้ส่องยิงมากไปถึง สามสิบเอ็ด ครั้งต้องถือได้เลยนะว่าเขามีส่วนสำคัญที่ช่วยให้ทีมได้หนึ่งแต้มในครั้งนี้ ต่อมาตำแหน่งกองหลังก็จะเป็นทางด้านของทีโก้ดาโบรดราฟาเอลวารานแฮร์รี่แม็กไกวร์และก็อารอน วานบิสซากาโดยเทียบจากนัดล่าสุดนะฮะ ล่าสุดเนี่ยเป็นอันแน่นอนอยู่แล้วว่าแมนยูนั้นต้องมีการปรับเปลี่ยนเนื่องจากว่าทางด้านของลินเดเลิฟกองหลังทีมชาติสวีเดนจะพลาดในการลงสนาม หลังได้รับอาการบาดเจ็บและก็ต้องเปลี่ยนตัวออกในช่วงนาทีที่ หกสิบเก้า ให้กับทางด้านของมาร์ติเนสลงเล่นแทนในครั้งนี้ซึ่งต่อตำแหน่งดังกล่าวเชื่อได้เลยนะว่าแม็กไกวร์นะฮะจะกลับมาเป็นตัวจริงหลังจากที่เขาเองนั้นก็ลงเล่นเป็นตัวสำรองแทนที่อารอนมาบิสกาในเกมที่บุกกับทางด้านของเดอะบีตั้งแต่นี้คาดการณ์กันว่าเซนเตอร์ฮาฟเฟรนช์แมนที่เผยออกมาหมาดๆนี้ว่าเหตุที่ถูกเปลี่ยนตัวบ่อยครั้งเนื่องจากว่ามีอาการอ่อนล้านะฮะที่ดวงตาหลังกระทบกระเทือนจากการมงมานานจนถูกส่งลงเล่นเป็นสิบเอ็ดตัวแรกอย่างแน่นอนแม้อาจจะต้องลุ้นกันนะว่าเขาจะอยู่ในสนามได้ครบ เก้าสิบ นาทีในครั้งนี้หรือไม่ ต่อมาตำแหน่งกองกลางก็จะเป็นคาเซมิโร่ คอบบี้ไมนู และก็ทางด้านของบรูโน่ เฟอร์นันเดส แม้ว่าเมสันเมาส์จะหายเจ็บลงเล่นเป็นตัวสำรองได้นัดนะฮะ นัดก่อนแถมว่ากลายเป็นเกือบเป็นฮีโร่ด้วยหลังจากที่ยิงประตูให้กับทางด้านของทีมขึ้นนำในช่วงทดเวลา แต่ว่าเทนฮากก็เปรยออกมาเหมือนเป็นการส่งสัญญาณบอกว่าอดีตมิดฟิลด์เชลซีรายนี้ยังไม่พร้อมจะลงเล่นเป็นตัวจริงหลังจากที่เขาร้างสนามไปนานแต่อย่างไรก็ตามมันเป็นน่าจะเป็นอย่างที่กุนซือสกินเฮดบอกเอาไว้ เนื่องจากว่าแดนกลางของแมนยูชุดนี้ในระยะหลังเนี่ยไม่ค่อยจะหนีไปจากโผดังกล่าวเลย สกอตต์เมโทเมเนน่าจะหลีกทางให้กับด้านของกาเซมิโร่หลังได้รับโอกาสในเกมที่แล้ว แต่ว่ากองกลางสกอตเองก็ไม่เคยมีผลงานที่น่าประทับใจเลย กับการได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในครั้งนี้ ต่อมาตำแหน่งกองหน้าก็จะเป็นอาริอันโดกานาโช รัสซุสฮอยรุน และก็มาคาแรชฟอร์ดโดยแดนหน้าก็เช่นเดียวกันที่ทางด้านของแมนยูเองนั้นมีทางเลือกไม่มากมายนัก เนื่องจากว่าแอนโทนีเองอ่ายังเรียกฟอร์มเก่งของตนเองกลับคืนมาไม่ได้ เขาจึงเป็นได้เพียงแค่ตัวสำรองที่มีทีมหวังว่าจะเป็นลุกจากข้างสนามลงไปช่วยพลิกสถานการณ์ในครั้งนี้ได้ และหากว่าจะวัดจากผลงานในสนามต้องยอมรับเลยนะว่ากานาโชนั้นปีกเลือดฟ้าขาวเนี่ยพอจะเป็นที่พึ่งของทีมได้มากที่สุด ขณะที่ฮอยรุนส่วนหน้าทีมชาติเดนมาร์กเองนั้นสามารถฝากผีฝากไข้ได้เช่นเดียวกัน หากจะได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนร่วมทีมมากกว่านี้ สุดท้ายตำแหน่งปีกซ้ายแรชฟอร์ดจะยังคงจับจ้องตำแหน่งนี้ต่อไป แม้จะมีฟอร์มที่น่าเอือมระอาในลีกไม่เลิกนะฮะ เนื่องจากว่าของผีแดงเนี่ยไม่มีตัวเลือกที่ดีไปกว่าดาวเตะทีมชาติอังกฤษในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกแล้ว และนี่ก็เป็นนะผมการพูดถึงไลน์อัพนะผมคาดการณ์สิบเอ็ดตัวจริงของแมนยูในค่ำคืนวันนี้ที่ต้องเจอกับทางด้านของเชลซี เพราะฉะนั้นต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงคดีพลิกเลยนะ เมื่อทางด้านของเจดอนซานโชมีลุ้นกลับมาแมนยูในช่วงซีซั่นหน้า โดยแมนเชสเตอร์วินนิ่งนิวสื่อท้องถิ่นระบุเลยนะว่าแมนยูเนี่ยสอกเขาจะเปลี่ยนใจพร้อมกับเปิดโอกาสให้เจดอนซานโชกลับคืนสู่สนามในช่วงซีซั่นหน้า และก็สั่งให้เขากับทางด้านของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ต้นสังกัดเดิมในบุนเดสลีกายืมตัวเมื่อช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาโดยซานโชเองมีปัญหากับเอริกเทนฮากกุนซือดัชตั้งแต่ช่วงเดือนสิงหาคม และก็ถูกจับแช่แข็งไม่ให้ลงสนามเลย กระทั่งในช่วงเปิดตลาดใหม่นี้ ดาวเตะอังกฤษก็ได้กลับมาเล่นกับด้านของเสือเหลือง ภายใต้สัญญายืมตัว หก เดือน หลังลอยแพซานโชออกไปแบบชั่วคราวแล้ว ก็มีการตั้งข้อสังเกตเลยนะว่าแมนยูนั้นต้องการที่จะขายซานโชออกจากทางทีมอย่างถาวรด้วย เนื่องจากเขาเนี่ยไม่มีท่าทีนะว่าจะยอมขอโทษนะฮะเทนฮากซึ่งเป็นเหตุผลที่ทำให้ตนนั้นไม่ได้สวมชุดยูนิฟอร์มของเลดเดวิลอีกเลย นับจากนั้นเป็นต้นมา อย่างไรก็ตามสถานการณ์ล่าสุดในโบรโอลด์แทรฟฟอร์ดเริ่มเห็นเค้ารางของความเปลี่ยนแปลงอีกครั้ง เนื่องจากว่าเป็นที่ลือกันนะว่าเทนฮากจะโดนทางท่านเซอร์เจมส์แรดคลิฟเจ้าของร่วมปลดออกจากทางทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยมีแกเรตเซาเกตผู้จัดการทีมชาติอังกฤษ ย้ายมารับงานแทนในครั้งนี้นั่นเองนะและนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ในช่วงเที่ยงครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ